สบายโคนจอสิลงไปเอาตาฝ่ายในหนองจอยแซมองมื่มอคืนนี่บังมามันสิได้บอนแซมองนี่เด้อจอยสิลงไปจับ <c oughs> หนาวหนาวแหงมือเสาวนะแต่ว่าก็ลงเลยมึงจับบึงมองก่อนนะถือปออู้อตู้ฟูฟูปปยนเยอะอยู่โอ้ยโอ้ยถือตะปกาโอ้ยถือปลานินไงโอ้โอ้ ก็ตุ้กตุ้นอยูอุ้ยตุ้กตัวนเยออยู่เอาให้เส่ยในหนองเด้อุ้ยเขื่อนควายยอมให้เปียกโลดอยากเรื่องเปียกอย่ากจะไปเปลี่ยนปลาปลานิ้นหน่อยว่าเอาอุน <No> um> ี่น um> uh okay. uh uh> uh ี uh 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 <t uh> <t uh ่ห uh ันถึกตัวหนึ่งหันเปนปลาธรรมศาสต์ดินี่อันนี้เป็นปลาพวกเลยทุกคนปลาพวกนี่เป็นปลาจากแม่น้ำลำธารมาอยู่โอ้ยปลานิ้ตัวหนึ่งตัวเอ้าวอยู่ปลานิก็เอาคือกันนี่อันนี้คือปลาพวก โอ้หนาวกินวัวสาววันนี้หนาวนี่มี่หันตัวหนึ่งวิหันเป็นปลาหนิ่นสัมปลาหนิ่นเอาดักปลาหนิ่นนะตัวหน่อยนี่ตัวฟูเอาตัวฟูก็ตัวฟูกินปลาหนิ่นอยู่นี่เลยโอ้แต่ปลาหนิ่นหน่อยเพื่อแได้แค่นี้แหละทุกคนจะจ่อสิกูมองกันเด้อเอาโทรศัพท์ไหวก่อนกูมองก่อน จะสัตว์ไปไว้ตอนนี้ก็ได้มาแล้วทุกคนนะกิ้ตอนสามสามืออนี้ก็ไดซ้ำนี่แล้นี่ปูหนึ่งโตอยู่นี่ส,สองสามโตอยู่นี่สี่โตเลยทุปูแหละกระต๊อปลาตัวนึงปลานิ่นตัวนึงปลานิ่หน่อยพวกนี้มันหอดแล้วอันนี้แหละกับพวกปลาจากธรรมชาติปลาพวกนี้คือมันปลาจากมันลํำทานขึ้นมาอยู่ในหนองเลยนี่ปลา,าทุกคนตัวใหญ่ไปปีน แสอยู่ในหนองแสในลำธากรก็สดัยกันแต่ว่าจอยขาดลงลำธารมันเย็นก็เลยามาเสนในหนองแต่ก็พอได้กินอยู่อ้ยหนาวเดีย๋ยวกลับไปที่ยังนาก่อนต้นตวนตาตัวเยอะอยู่พอดีปีงนี่อ้อ ปลาดุกแสแต่ละมือได้แต่ปลาดุกซุ้มๆซุ้มๆขอมันมีปลาดุกหลายอยู่ที่จุดใน่นองเขาไปปล่อยเลยปลาดุกกับปลาปนี่อะไรปลาฟุกปลาดุกและกับปลาพกกัละกับปลาปลาอันปลาขอน่ะมันมันขึ้นมาเองมันมาจากลําธารมาจากน้ำกลางนาพอยน้องอยู่หน้ามันแล้วมันมาอยู่เป็นปลาที่ขึ้นมาจากลําธารเป็นปลาธรรมศาสตร์ นี่แหละแนวกินเฮาหืมว่ยากอิู่บ้านเฮาายากาายกินอย่างก็คือต้องหา,อาเอานั่นแหลวแล้วพบกันในะคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วล่ะบ๊ายบาย